ตอนหนูท้องลูกคนที่สอง
ครับ
ใกล้จะคลอด
ครับ
ค่ะ
เขามีอะไรกันในห้องหนูอะ
หือ
มี ใครมีอะไรกับใครครับ?
คือสามีอดีตสามีหนูอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาเด็กคนที่หนูเลี้ยงมาก็คือลูกพี่สาวแท้
ก็คือหลานน่ะเหรอ?
ๆหลานในไส้หนูเอง
อืม
เฮ้ย
Club Friday. รักคนผิดชีวิตเปลี่ยน
สายนี้คุณฝนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณฝน เป็นไงบ้าง
จ้ะ
มา
เลือกคนผิดชีวิตเปลี่ยน มีอะไรมาเล่าให้ฟังคะ?
อืมจะให้หนูเริ่ม
ยังไงก่อนดีใช่ไหม
หนูจำไปหมดเลย
<chuckles> ไม่เป็นไร ๆ บางคนค่ะเพิ่งจะได้คุยกัน
หนูจะ
อ่าอ่า
ใช
ถามก่อน ต่อนนี้ชีวิตของหนูเป็นการใช้ชีวิตคู่หรือแค่มีแฟน?
หนูเป็นสามีภรรยากันเลยค่ะ
ครับ
อา กี่ปีแล้วคะ?
มีลูกด้วยกัน
ค่ะ แต่งงานกันมากี่ปี?
ติด แต่งงานกันมาเก้าปี
เก้า ปีเนาะ
ค่ะ
มีลูกด้วยกันแล้ว
สองคน
ครับ
อืม ค่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นคะในความสัมพันธ์ของเรา?
ตอนหนูท้องลูกคนที่สอง
ครับ
ใกล้จะคลอด
ครับ
ค่ะ
เขามีอะไรกันในห้องหนูอะ
หือ
มี ใครมีอะไรกับใครครับ?
คือสามีอดีตสามีหนูอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาเด็กคนที่หนูเลี้ยงมาก็คือลูกพี่สาวแท้
ก็คือหลานน่ะเหรอ?
ๆหลานในไส้หนูเอง
อืม
เฮ้ย
อายุเท่าไรครับ?
เด็กผู้หญิงคนนั้นอ่ายี่สิบปีค่ะ
อืม
อื้อฮือ
หนูคลอดน้องได้สิบห้าวัน
ค่ะ
อืม
สิบห้าวันคือหนูนั่งให้นมลูกอยู่
อืม
เขาก็แอบไปเอากันอีกห้องหนึ่ง
อืม
ที่ตรงข้ามกันก็คือห้องแม่
ครับ
อืม
ห้องห้องคุณยาย
ค่ะ
คือหนูหนูพยายามลืมเหตุการณ์นี้นะคะแต่ว่าเพราะว่าหนูเล่าถ้าหนูลำเลียงเล่าเหตุการณ์อ่ะคือมันมันชั่วร้ายมากมันโหดร้ายสำหรับหนูมากๆ
อืม ๆๆ
ค่ะๆ
ครับ
เดี๋ยวนะพี่ถามก่อน สามีเราและหลานรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำไหมคะ?
อ่าฮะหนูไม่รู้ว่าเขารู้สึกผิดไหมเขามากราบเท้าขอโทษหนูในขณะที่หนูนั่งให้นมลูกอยู่
ครับ
แต่เขาก็ทำกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเวลาสองปีกว่าแล้วหนูร้องทุกครั้งลูกจะต้องถามว่าแม่เป็นอะไรครับน้องภูเช็ดน้ำตาให้คือเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งแล้วหนูจะ
อืม
อืม
นั่งร้องทุกวันทุกวันไม่ได้
ฝ ฝนครับ แล้วพอมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมาเป็นปี ๆ อะ เรา เราไม่ยื่นข้อเสนอ หรือว่าลองต่อรอง หรือว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น มี มีภรรยามีลูกแล้วนะหรือว่า
อ่า หนู
แล้วก็ยังอยู่ใน หลานก็ยังอยู่ในบ้านเดียวกับ กับเราอยู่เนี่ยนะครับ
หนูให้ให้เขาออกจากบ้านค่ะ
อืม
เพราะเขาบอกว่าเขาอยากได้สามีหนูเขา
โอ้
อืม
อยากได้ทุกอย่างที่เป็นของหนูหนูบอกว่าได้ในเมื่อขอครอบครัวคืนมาไม่ได้ก็ยกให้เลยค่ะหนูให้เขาไปเลย
อืม อืม
ในขณะที่หนูเจ็บปวดมากหนูก็ฟ้องหย่า
อืม
อืม
หนูเอาหลักฐานทุกอย่าง
อืม
ให้ศาลพิพากษาให้พิจารณาดูว่าเห็นสมควรไหมหนูต้องการชีวิตใหม่แต่ว่าหนูไม่ได้อยากมีครอบครัวใหม่นะหนูกลัวไปเลย
ครับ
ไม่ไม่ต้องก็ได้จ้ะ
ครับ
เอาให้มีสติก่อน แต่เดี๋ยวนะยกให้เลยคือ
ใช่ใช่ค่ะ
หนึ่ง ยกผู้ชายคนนั้นไปแน่นอน
หนูต้องยกออกเพราะว่าจากที่หนูรักมากๆกลายเป็นหนูเกลียดแบบหนูไม่อยากเห็นหน้าหนูไม่อยากเจอไม่อยากให้เขาเข้ามาใน
ใช่ ค่ะ
อืม
ชีวิตลูก
ครับ
ไม่อยากให้เดินเข้ามาให้หนูเห็นนะคะ
อืม
แต่เขายังเดินเข้ามาเหมือนเขาไม่รู้สึกผิดอะไรเลย
อืม
อืม
ซึ่งวันที่
หนูก็ยังถามความรู้สึกเขาว่าหัวใจเขาทำด้วยอะไรวะ
ครับ ครับ
ทำเราเจ็บปวดขนาดนี้ยังมีหน้าเดินมาแบบเหมือนเหยียบหน้าเราทุกวันทุกวันทุกวันนะ
อืม อืม
อืม
ความเสียใจ เสียใจแน่นอน เป็นใครก็ ก็ ก็เสียใจ แต่พี่แค่งงเฉย ๆ ว่า ทำไมต้องไปอยู่กับความสัมพันธ์นั้นตั้ง สอง ปี เพราะฉะนั้น
ไม่
ค่ะ
หนูหนูหนูทนอยู่เพื่อตอนแรกจะให้เหตุการณ์มันดีขึ้นเพื่ออยากรักษาคำว่าครอบครัวไว้
ครับ
แต่ผู้ชายยังยังย่ำยีความรู้สึกหนูจนหนูไม่ไหวอ่ะหนู
อืม ๆ อืม
อืม
เอาหลักฐานทุกอย่างที่เขามีอะไรกันเพราะเขาผู้หญิงพยายามให้หนูรู้หมดทุกอย่างส่งมาให้หนูดูมีอะไรกันตรงไหนทำยังไงให้หนูดูหมด
อืม อืม
ก็ดู
เพื่อเจ็บปวด
<chuckles> หลานหนูก็ดูป่วย ๆ นะ คือเรื่องแบบเนี้ยด้วยสิ มัน มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งคอยโชว์ แต่ เออ ๆอะก็ยัง
เออ
ใช่นี่ไงคือเหตุผลที่หนู
อุตส่าห์ถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐาน เออ
ครับ
หนูเก็บความรู้สึกเพราะหนูระระบายหรือพูดกับใครไม่ได้เพราะมันมันทั้งสองฝ่ายคือพ่อของลูกและนี่หลานในไส้หนูเหมือนกับถ้าหนูโพสต์ประจานหรือหนูทำอะไรลงไปเท่ากับหนูทำลายความรู้สึกลูกหนูละ
ครับ
วันข้างหน้าลูกหนูจะยืนในสังคมยังไงอยู่กับเพื่อนยังไงอยู่กับครูยังไงคือหนูกลัวมากหนูหนูใช้ความอดทนตรงนี้แบบแบบ
อืม ครับ
อืม ๆ
เหยียบให้ให้จมไปเลย
ครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วความจริงที่เราพยายามจะเก็บเนี่ย เขาก็พยายามจะปะ ประกาศให้โลกรู้ไม่ใช่เหรอ หลานเราอะ
เออ นั่นคือสิทธิ์ สิทธิ์ในชีวิตของเขาใช่ไหม
หลานเราอะพยายาม
อืม
อืม
ประกาศให้โลกรู้แต่ผู้ชายอะรับไม่ได้ผู้ชายเขายังอายค่ะผู้ชายยังอยู่กับวงสังคมอยู่กับเพื่อนฝูงเขายังอายเพราะเขาบอกว่าเขาหาแม่ของลูกแบบนี้ไม่ได้แล้วเขา
อืม อืม
อะ
ผิดไปแล้ว
เดี๋ยวนะ อายต้องไม่ทำค่ะ ไม่ใช่ว่าอายทำแล้วไม่บอก
อืม
ใช่ค่ะอายแล้วต้องไม่ทำค่ะ
ถูกต้องค่ะ
พี่อ้อย
ใช่ แล้วถ้าเกิดว่าหาแม่ของลูกดีขนาดนี้ไม่ได้ ทำไมไม่รักษาอย่างดี ทำไมไม่ดูแลใจกันอย่างดี
ใช่ค่ะ
มาทำอะไรแย่ ๆ อยู่ในบ้าน แล้วจะบอกว่า โอ๊ย เราหาแม่ของลูกแบบนี้ไม่ได้แล้ว แต่ว่านั่นแหละจ้ะ ไม่ พี่ก็ไม่ได้อยากให้หนูลืม
อืม
จริง ๆ นะฝน พี่พูดตรง ๆ ฝนต้องจำ แต่จำมันอย่างมีสติอะค่ะว่า เออ นี่ไง ผู้ชายแย่ๆคนนี้ไม่ควรค่ากับหัวใจดีๆของหนูเลยแม้แต่น้อย
อืม
เพราะนั้นเอาถ้าพูดตรงๆนะคะถ้าเกิดว่าเราเรามีคนเลวมาทำอะไรเลวๆกับเราแล้วฝนทนทุกข์ทรมานเพราะว่าลืมภาพเร็วๆนั้นไม่ได้ไม่ได้เนี่ยพี่เริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องมานั่งจำและรู้สึกว่ามันเจ็บเหลือเกินแต่หนูต้องจำเพื่อจะบอกตัวเองว่าก็นี่ไงเขาทำเลวไงฉันถึงเอาเขาออกจากชีวิตไง
อืม
จะหลานสาวในไส้หรือนอกไส้ก็ตามทีหลานสาวก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งถ้าเป็นมนุษย์ที่แย่ๆเธอก็มีสิทธิ์ที่ฉันจะตำหนิไม่ว่าคุณจะเป็นในไส้หรืออะไรก็ตามทีอะ
อืม
และอีกสิ่งที่ฝนบอกอะค่ะเขาดูไม่ค่อยอายในการทำอ๋อก็ก็ก็อันนั้นเป็นเป็นเรื่องของเขาแล้วล่ะค่ะ
ครับ
เพราะนั้นถ้าส่งมาพี่ก็ไม่อยากให้การส่งมาของเขาทำร้ายจิตใจเราเสมอฝน
เออ
คนอยากระรานจะยิ่งทรมานถ้าเราไม่ร้อนรนพอเขาส่งมาเสร็จปั๊บฝนทุรนทุรายร้องห่มร้องไห้บางคนก็โรคจิตพอที่เขารู้สึกว่าสนุกดีอะส่งไปอีกดีกว่า
แต่เขาเป็นพ่อที่ดีของลูกมากๆที่คือเขาเขาดูแลลูกดีมากๆใช่
อ่าส่วน ค่ะ ส่วนความผิดคือส่วนความผิดค่ะส่วนความเป็นพ่อลูกก็ยังเป็นพ่อลูกและก็สิ่งหนึ่งที่ฝนทำมาคือสิ่งที่ถูกต้องและคือการปกป้องหัวใจลูกแต่สิ่งหนึ่งคือก็ไม่ควรที่จะทำให้ลูกต้องรู้สึกหรือพูดแต่มุมแย่ๆของพ่อ
ค่ะ
แล้วฝนทุกวันนี้มีคนปรึกษาพูดคุยด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะหนูหนูอยู่หนูเลี้ยงลูกอย่างเดียวเลยค่ะพี่
เหรอ
อืม ค่ะ
หนูเลี้ยงลูกอย่างเดียวเลยค่ะหนูไม่ได้ไปไปไม่กล้าคุยกับใครไม่
ก็ ค่ะ
ไม่ให้ใครก้าวล้ำมาในชีวิตหนูกับลูกเลยหนูกลายเป็นหนูกลัวไปเลยอ่ะ
ค่ะ
และครอบครัวของเราเขารู้รับรู้เรื่องนี้หรือเปล่าพ่อแม่เรา
หนูคุย รู้ค่ะ
พี่น้องเรา
อืม
รู้ค่ะหนูคุยหนูคุยทุกคนหนูบอกทุกคน
อืม ค่ะแค่นั้นก็เพียงพอค่ะที่อย่างน้อยเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูแย่ในเรื่องของความรู้สึกหันไปพิงก็ยังมีคนให้หนูพิงอ่ะพี่แค่ห่วงแค่นั้นแหละ
อืมอืม อืม
ค่ะ
นะคะนะเอาใจช่วยค่ะฝนคนแย่ๆ
ครับ
ค่ะ
เท่านั้นคือคนที่เขาทำตัวเองค่ะ
ค่ะ
นะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณมากขอบคุณ
ผ่านได้แน่นอนฝน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday รักคนผิดชีวิตเปลี่ยน